ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรดาเนียล กัลยาณมิตรจัสติน เจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานนำกล่าวคำถวายก็ได้ถวายปัจจัยเทธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยท่านประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้าน ได้ส่งใจมาร่วมถวายด้วยความเบิกบานใจ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสร้างบารมีต่อไป พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่า จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนส่วนภาคบ่ายคณะเจ้าภาพและผู้มีบุญ ได้ร่วมพิธีแห่เทียนพรรษามหามงคล ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษามหามงคล พิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายหลอดไฟ และพิธีกล่าวคำถวายประทีปเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้ถวายเทียนพรรษามหามงคล ผ้าอาบน้ำฝน และปัจจัยเทธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ